แถลงข่าวความพร้อมงาน VIV Asia 2025 ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12-14 มีนาคม ณ Impact Arena เมืองทองธานี โดยเป็นงานแสดงสินค้านานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ซึ่งจะมีผู้ประกอบการจาก 46 ประเทศ รวมกว่า 1,200 ราย คาดว่าจะดึงดูดผู้ชมเข้าชมงานกว่า 50,000 ราย งานนี้เน้นนำเสนอเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ช่วยแก้ปัญหาสำคัญ เช่น ระบบตรวจจับโรคระบาดในปศุสัตว์ เทคโนโลยีการฆ่าเชื้อโรคในฟาร์มสัตว์น้ำ และระบบอัตโนมัติในกระบวนการผลิตอาหาร จุดเด่นอีกหนึ่งประการ คือการสัมมนาเชิงวิชาการกว่า 150 หัวข้อ ครอบคลุมตั้งแต่ความปลอดภัยอาหาร จนถึงการพัฒนาเกษตรที่ยั่งยืนค่ะ การจัดงานในครั้งนี้ คาดหวังว่าจะสามารถสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจ มูลค่ากว่า 1,340 ล้านบาท พร้อมช่วยกระตุ้นการลงทุน และสร้างโอกาสทางการค้าในระดับนานาชาติค่ะ
การจัดงานแถลงข่าวงาน VIV Asia Meet Pro Asia และ Horti Agri Next Asia ในวันนี้นะคะ ก็เป็นการที่จะบอกเล่ากับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็ผู้ประกอบการชาวไทยผู้ที่สนใจนะคะ ว่าเราจะจัดงานนี้นะคะ ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม 2568 นะคะณImpact นะคะ Challenger 123 แล้วก็ Hall 567 ค่ะ โดยงานนี้เนี่ย เป็นงานระดับโลกที่มาจัดในเมืองไทยทุกๆ 2 ปีนะคะ เราจะจัดเป็นปีที่ 32 แล้วค่ะ หรือว่าครั้งที่ 17 นะคะ แต่ว่าความพิเศษก็คือปีนี้เรารวม 3 งานเข้ามาด้วยกันนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเป็นงานที่สมบูรณ์นะคะ ตั้งแต่เกษตร ปศุสัตว์ แล้วก็อาหารค่ะ เราจัดงานที่ Impact อันนี้จะเป็นปีที่ 2 ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันพิเศษตรงที่เราจะจัดงานทั้ง 2 ด้านของ Impact เลย จากเดิมที่เราจัดที่ Challenger ค่ะ ปีนี้เราขยายนะคะ มีโปรไฟล์ที่จะจัดงานฝั่งตรงข้ามด้วย โดยในฝั่งตรงข้ามอะค่ะ เราจะเน้นเรื่อง Feed Technology นะคะ Seed นะคะ แล้วก็เรื่องของการเกษตรเทคโนโลยีต่างๆค่ะ การจัดงานทั้ง 3 วันนะคะ เราจะมีทั้งงานสัมมนานะคะ แล้วก็ การแสดงสินค้านะคะ โดยที่งานสัมมนาเนี่ยจะมีประมาณ 150 หัวข้อสลับกันไปใน 3 วันนะคะ แล้วก็หัวข้อที่เป็นภาษาไทยจะมีประมาณ 15-20 หัวข้อ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่ย่อยง่ายฟังง่ายนะคะ จากในหลายๆหน่วยงานทั้งสมาคมนะคะ ทั้งส่วนของผู้ประกอบการเองนะคะ จะมาแชร์เทคนิคต่างๆ ในการที่จะทำธุรกิจนะคะ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็มีผู้ประกอบการที่มาแชร์ session กับเราว่าอยากให้มาชมงานแสดงสินค้า เพราะว่าจะได้มาเปิดโลกว่า คนอื่นเขาทำกันไปถึงไหน ผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังทำอยู่ หรือว่าธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ พืชที่เรากำลังปลูกเนี่ยมันเป็นแนวทางที่ใช่หรือเปล่าอะค่ะ แล้วก็ มันจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่า เครื่องจักรใหม่ๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนจะมาเปิดตัวที่นี่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราคิดว่าเราอยากที่จะ step ต่อไปแล้ว อยากที่จะทำธุรกิจใน step ต่อไป อยากจะดูว่าเราสามารถที่จะเริ่มดูตลาดใหม่ๆได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูที่งานนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็ในหลายๆบริษัทนะคะ ก็จะมี solution ที่เป็น AI นะคะ มานำเสนอ แล้วก็ ทุกบริษัทจะเป็น solution ที่ เน้น sustainability ลดคาร์บอนเครดิตอันนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นในเรื่องของปศุสัตว์อะค่ะก็อย่างที่บอกว่าเอเชียเราอะเรามีมูลค่าเศรษฐกิจในเรื่องของปศุสัตว์เกษตรที่ค่อนข้างสูง อย่างไรก็ตาม นโยบายเรื่องกฎหมายต่างๆของประเทศไทยอะค่ะคิดว่าในอนาคตจะเป็นเน้นไปในเรื่องของการลดคาร์บอนเครดิตนะคะเพราะฉะนั้นก็มาอัปเดตนวัตกรรมต่างๆในที่นี่ค่ะการจัดงานในครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรของประเทศไทยนะคะแล้วก็กระทรวงเกษตรของในหลายๆชาตินะคะเราก็จะมี pavilion ต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะคะอังกฤษฝรั่งเศสนะคะจีนไต้หวันอินเดียเป็นต้นนะคะมาออกงานนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยเราก็มีสมาคมต่างๆนะคะที่เกี่ยวข้อง ทั้งในด้านเกษตรปศุสัตว์แล้วก็ประมงนะคะทั้งไทยและต่างประเทศค่ะก็มากันทั่วโลกเลยค่ะผู้เข้าชมงานนะคะเราคาดหวังว่าตลอด 3 วันของการจัดงานนะคะจะมีผู้เข้าชมงานชาวไทยและต่างชาตินะคะมากกว่า 50,000 รายนะคะในส่วนของเงินที่ลงทุนนะคะเราคาดว่าตลอด 3 วันจะมีการเจรจาธุรกิจประมาณ 1,340 ล้านบาทนั่นหมายความว่า 1,340 ล้านบาทมีการเจรจาธุรกิจในประเทศไทยที่จะเกิดขึ้นนะคะ เราคาดหวังว่าจะมีผู้ที่สนใจลงทุนนะคะ สนใจที่จะลงทุนกับนักธุรกิจไทยให้มากขึ้นด้วยค่ะอยากให้ลงทะเบียนล่วงหน้านะคะได้ที่เว็บไซต์ของการจัดงานทั้ง 3 เว็บไซต์นะคะเว็บไซต์ของการจัดงานหลักนะคะคือ vifasia.nl นะคะ ลงทะเบียนล่วงหน้านะคะไม่เสียค่าใช้จ่ายในทุกกรณีนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะเอา QR code ของการลงทะเบียนนะคะไปโชว์แล้วก็ขึ้น Shuttle Bus ฟรีนะคะจากสถานีรถไฟใต้ดินสายสีชมพูนะคะสายสีรัฐนั่งรถ Shuttle Bus ฟรีเข้า Impact ได้ตลอด 3 วันค่ะ 12-14 มีนาคมค่ะจันทร์ถึงพุธนะคะ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะอยากให้มาดูงาน VIV Asia Meet Pro Asia แล้วก็ ฮันเอเชียด้วยกันค่ะ